วันนี้จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดนึงนะแล้วก็จะต่อมาจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูก็แนะนำให้กลับเข้าไปดูก่อนจะได้แบบไม่พลาดหรือว่าไม่ตกหล่นอะไร วันนี้เนี่ยผมจะคัดแต่ข้อมูลที่เห็นว่ามันน่าสนใจสำหรับผมแล้วก็สำหรับคนดูก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Summer ดี แอล ซี ที่เขาเพิ่ง update มาได้ไม่นานมาเนี่ยนะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าเพิ่งเริ่มให้กดไลค์ก่อนแต่ถ้าเรากดไลค์ไปแล้วมาเริ่มมาลุยกันเลยสำหรับข้อมูลแรกก็คือเป็นภารกิจของโซโลมอนก็จะเป็นภารกิจ Treasure Hunt หรือว่าการล่าสมบัติอีกตามเคยนะที่เราเคยทำกันในพวกการ update กันก่อนแต่ quest นี้ก็จะเป็น quest ใหม่แล้วก็สามารถไปรับ quest ได้ที่ตัวอักษรตัว S สีเหลืองใน map ตามที่เราเห็นถึงจะเริ่มทำภารกิจนี้ได้ถ้ายังไม่ได้รับ quest ก็ไปเก็บหรือว่าไปเริ่มทำอะไรไม่ได้นะก็จะเป็นห้องออฟฟิศของผู้กำกับหนังเราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีเขาจะเป็นเพื่อนของไมเคิลในโหมดเนื้อเรื่องนี้โดยเราจะต้องเก็บให้ครบสิบชิ้นภารกิจถึงจะผ่านแต่การเก็บสิบชิ้นนี้มันจะไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับ quest อื่นๆที่เคยมีมาในเกมนี้นะก็ถ้าถามว่ามันยากยังไงมันก็จะมีเจ็ดชิ้นนะที่การันตีจุด drop ไอ้เจ็ดชิ้นนี้เนี่ยเราถ้าเรารู้ที่เก็บเราก็เดินเข้าไปเก็บเลยไม่ยุ่งยากไม่ปวดหัวอะไรแต่ไอ้สามชิ้นที่เหลือตรงนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ดวงจะต้องแบบสุ่มเอาเป็นหลักไม่ใช่ว่ารู้จุดเราจะเดินเข้าไปเก็บเลยเหมือนกับเจ็ดชิ้นมาพูดถึงสำหรับสามชิ้นนี้ก่อนนะมันก็จะเป็นชิ้นที่สามารถสุ่มจากรถตู้ได้จริงๆมันไม่ใช่ชิ้นมันคือรถตู้เลยเนี่ยนะก็ตามที่เราเห็นในคลิปนะมันจะเป็นจุดสีฟ้าที่สุ่มเกิดขึ้นใน map พอเราเดินเข้าไปดูแล้วก็จะเห็นว่ามีรถตู้มันจะสุ่มเกิดแบบไม่เลือกเวลาไม่เลือกอะไรเลยนะใช้ดวงใช้ความแบบโชคดีล้วนๆโดยแต่ละคันก็จะมีรูปร่างแล้วก็หน้าตาที่ต่างกันไอ้รถตู้ทั้งสามแบบนี้ก็จะมีรถตู้มัมมี่รถตู้เสือแล้วก็รถลูกโลกตามที่เราเห็นใน map ที่ผมทำขึ้นมาให้คนดูจะได้ดูง่ายๆโดยผมจะแนะนำให้เราขับรถเป็นวงกลมตามที่ผมวงเอาไว้แนะนำว่าอย่าไปขับวนไปวนมาอยู่ในเซิร์ฟเดียวถ้าเราเช็คแล้วถ้าเราขับเลยจุดนั้นไปแล้วแล้วปรากฏว่าไม่มีจุดสีฟ้า spawn ไม่มีรถตู้ spawn เนี่ยก็ย้ายเซิร์ฟไปเลยไม่ต้องรอแนะนำให้เราขับวนหารถมัมมี่กับรถเสือก่อนเพราะว่ามันอยู่ในบริเวณเมืองมันจะอยู่บริเวณใกล้กันแล้วค่อยไปหารถลูกโลกที่มันอยู่ตรงนู้นสุด map ทีหลังนะนี่ก็จะเป็นรถตู้สามคันที่ผมบอกว่ามันต้องใช้ดวงส่วนไอ้เจ็ดชิ้นที่เหลือที่เราต้องไปเก็บเนี่ยโอ้ง่ายมากๆเลยนะจะเป็น item ธรรมดาที่วางอยู่บน map ให้เราไปตามเก็บในสถานที่ต่างๆที่อยู่ในเกมที่มันกำหนดเอาไว้จะเก็บอันไหนก่อนก็ได้มันไม่ได้เรียงตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่พอเราเก็บแล้วเนี่ยของก็ไม่ได้ตกอะไรนะถึงจะตายแต่ก็มันก็อยู่ในตัวเลยไม่ต้องไปเก็บซ้ำแนะนำว่าให้เก็บไอ้เจ็ดอันอันนี้ไปก่อนแล้วก็เก็บให้ครบทีเดียวรวดเดียวเจ็ดอันไปเลยแล้วค่อยเอาไปคืนที่ออฟฟิศของโซโลมอนเพื่อแลกเงินมาชิ้นละ หมื่น ถ้าเก็บครบเจ็ดชิ้นก็ได้ เจ็ดหมื่น เลยทีเดียวอาจจะไปหารถตู้ก่อนได้หรือมาเก็บเจ็ดชิ้นก่อนก็ได้แล้วแต่เรานะแต่ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปเก็บไอ้เจ็ดชิ้นนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะมีรถตู้ spawn มาก็ได้ผมก็แนะนำให้เรา คอยสังเกตไอ้รถตู้สามคันนี้ด้วย จะได้แบบไม่พลาดโอกาสอะไรแบบนี้ เพราะว่ากว่ามันจะ spawn ใหม่นี่ก็โอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะโอเคสำหรับของเจ็ดชิ้นชิ้นแรกที่ผมจะบอกเนี่ยมันหาได้ง่ายมากๆอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เรารับภารกิจนี่เลยนี่แหละตามที่เห็นในคลิป สำหรับจุดต่อมามันจะอยู่ที่วานิลายูนิคอร์นก็จะอยู่ในออฟฟิศโซนด้านหลัง ผมแนะนำให้เราก่อความวุ่นวายในการยิงคนที่อยู่ข้างในไปก่อน ถึงจะบายพาสผ่านยามหรือว่าผ่านคนที่เฝ้าประตูไปด้านหลังได้ แล้วก็ไปเก็บของนี้มาซะ ส่วนที่ต่อมาก็คือที่ค่ายทหารฟอร์ตแซนคูโดมันจะอยู่ในตึกที่เป็นหอสูงๆนะที่อยู่ในค่ายทหาร ก็จะอยู่ชั้นล่างสุดเลยไม่ต้องเดินขึ้นไป ก็ถ้าเราดูจากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเดินเข้าประตูมาก็จะเจอได้เลยไม่ยากเท่าไหร่นะ ต่อมาก็ให้เราไปเก็บที่แคมป์คนเถื่อนที่อยู่ในป่าที่อยู่บนภูเขาสูงๆ ก็จะอยู่ตรงโต๊ะอยู่ตรงโขดหินที่อยู่ปลายสุดของหมู่บ้านอยู่ตรงแคมป์เลย พอเราเดินเข้ามาก็ระวังโดนพวกนั้นยิงตายก็แล้วกันให้ระวังตัวไว้ด้วย ต่อมาก็จะอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งตามที่เราเห็นในจุดที่ผม mark ไว้ใน map เนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรแค่เดินเข้าไปเก็บง่ายๆ ส่วนจุดต่อมาก็จะอยู่ในบนเนินหินที่มีการทาสีมีการ paint อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหัวเอเลี่ยนให้เราเก็บ จุดต่อมาก็จะอยู่ในไดมอนด์คาสิโนเจ้าเก่าของเรานี่เอง ให้เราเข้าไปด้านในสุดเลย แล้วก็หาห้องน้ำตามที่เห็นในวิดีโอเนี่ยก็ถือว่าครบทั้งเจ็ดชิ้นบวกกับรถตู้สามคันก็จะเป็นสิบชิ้นพอดี โดยในแต่ละชิ้นที่เราเก็บเนี่ยก็จะได้เงินชิ้นละ หมื่น สิบ ชิ้นก็จะเป็น หนึ่งแสน แล้วพอเราเก็บครบสิบชิ้นทุกอย่างอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะได้รับโบนัสมาอีก ห้าหมื่น พร้อมกับชุดเอเลี่ยน แต่เราต้องไปรับไอ้ชุดเอเลี่ยนกับเงินนี้ในการกลับไปที่ห้องออฟฟิศที่เรารับ quest นั่นแหละ แล้วก็เปิดกล่องมาที่เราเห็นในวิดีโอก็จะเห็นว่าเนี่ยได้ชุดเอเลี่ยนแล้วก็ได้เงินมาถือว่าเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเอเลี่ยนที่อยู่ในโหมดเนื้อเรื่องเลย มันดูเท่ดีแหละ แต่เสียดายที่ปากของเอเลี่ยนมันขยับไม่ได้ เป็นแบบชุดโง่ๆเนาะ ต่อมาผมจะมาพูดถึงภารกิจเรือ Yacht ที่พูดค้างเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะ โดยมันจะมีภารกิจทั้งหมด หก ภารกิจ ผมก็จะมา review ให้ดูกันแบบว่องไวนะสำหรับภารกิจแรกมันก็ไม่ยากอะไรอ่ะ แค่แบบเตรียมระเบิดเอาไว้เอาไว้ระเบิดเรือนะสำหรับคนที่จะทำสำหรับภารกิจที่สองเนี่ยให้เตรียมชุดดำน้ำเอาไว้ หรือไม่ก็ให้ใช้ที่หายใจที่เราซื้อจากร้านปืน เพราะว่าต้องมีการดำน้ำไปเก็บของส่วนภารกิจที่สามเนี่ยมันให้ขับเครื่องบินไปพรมน้ำเพื่อดับไฟรถ โดยเราสามารถจอดเครื่องบินบนน้ำเพื่อเติมน้ำได้ ต้องจอดนิ่งๆนะบนผิวน้ำก็จะน่ารำคาญนิดนึงผมไม่ค่อยชอบเลยภารกิจนี้ ส่วนภารกิจต่อมาเนี่ยให้เราไปทำลายเครื่องฟอกอากาศบนดาดฟ้าของตึก ให้เตรียมชุดเกราะมาดีๆนะเพราะว่าบอทมันยิงแรงแล้วก็มีบอทให้ยิงเยอะมาก ส่วนภารกิจต่อมาให้เรายิงบอทที่มันมาบุกเรือของเรา อันนี้ถือว่าไม่ยากมากนะให้ระวังเฮลิคอปเตอร์ Buzzard ที่แบบบอทมันบินมาก็พอ เพราะว่ามันยิงค่อนข้างแรง ส่วนภารกิจสุดท้ายคือให้เราใช้เรือดำน้ำดำน้ำไปจุดต่ำๆแล้วก็พอถึงจุดนึงเนี่ยก็ให้เราขึ้นเรือไปกำจัดบอสก็ถือว่าจบแค่นั้น พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ชุดคนเรือสีขาวมาใช้ใส่ได้ดูสวยดูเต็มยศดีนะแต่จะคุ้มแค่ไหนก็ถามใจเธอดู ข้อมูลต่อมาที่ผมจะพูดถึงก็ Rockstar เขาเพิ่มภารกิจ random เข้าไปในโหมด free roam หรือว่าในแผนที่ธรรมดานี่แหละก็จะเป็นภารกิจสุ่ม random ที่บางทีเราขับรถเล่นใน map อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ทำ quest อะไรนะขับรถเล่นอยู่ดีๆเจอจุดสีฟ้าปรากฏขึ้นมาใน map คล้ายๆกับรถตู้ที่เราไปเก็บโซโลมอนไอของ quest Treasure Hunt เมื่อกี้เลยนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นภารกิจ random ถ้าเราไปที่จุดสีฟ้าแล้วไปขโมยรถหรือว่าขโมยยานพาหนะนั้นมาแล้วก็ขับไปที่จุดหมายที่เกมมันบอกแล้วก็จะได้เงินรอบละ หมื่น โดยจะใช้เวลาทำภารกิจประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะผมคิดว่ามันจะคุ้มสำหรับคนที่ยังไม่มี ซี อี โอ ยังไม่มีภารกิจยังไม่มีธุรกิจอะไรให้ทำเลยนะเพราะว่าแบบทำเก็บตังค์ไปก่อนหมื่นหนึ่งก็มีค่าแต่ถ้าเรามี ซี อี โอ มีธุรกิจอะไรแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะต่อมา Rockstar ได้เพิ่ม Easter Egg ในการ update ซัมเมอร์นี้ด้วยนะโดยในห้องของโซโลมอนที่เราทำภารกิจ Treasure Hunt เมื่อกี้ก็จะมีหนังสือพิมพ์ที่มีรูปของนิโคหรือตัวเอกของ gta ภาค สี่ อยู่บนโต๊ะด้วยถ้าใครไม่รู้เนี่ยเลสเตอร์เคยพูดถึงนิโคมาก่อนนะแต่ว่าคิดว่ามันไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้มีความสำคัญอะไรเขาแค่ใส่รูปมาเล่นๆฮาๆเป็น Easter egg เท่านั้นเองสำหรับข้อมูลถัดมาก็คือมีหน้ากากใหม่มาขายแล้วก็มีหน้ากาก rare หรือว่าหน้ากากหายากที่จะ drop ได้จากการทำ Business Battle เท่านั้นสำหรับคนที่งงว่ามันทำยังไงนะไอ้ Business Battle เนี่ยเราจะต้องอยู่ในเซิร์ฟ Public เท่านั้นแล้วก็ต้องมีคนอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยสามคนขึ้นไปและคนสามคนเนี่ยเขาต้องมีธุรกิจไนท์คลับด้วยถ้าเรามีครบตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะ Business Battle มันถึงจะสุ่มเกิดให้เราทำไม่ใช่ว่ามันจะเกิดให้เราทำเลยนะมันจะสุ่มด้วยก็หมายความว่ามันยากเกินอ่ะไม่มีใครสนใจหรอกมันแบบจุกจิกอ่ะแถมทำเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้เงินเยอะอะไรนะมันแบบโอ้ไม่ค่อยคุ้มต่อมา แอล เจ ที เนี่ยเขาเปลี่ยนมาส่งข้อความเป็นหลักแล้วนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยชอบโทรมาแบบโอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้แบบน่ารำคาญมากๆตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นการส่งข้อความหรือว่า message ดูแล้วก็ดูแบบลดความน่ารำคาญลงเยอะแต่เท่าที่ผมเห็นนี่คนอื่นๆอย่างเลสเตอร์ก็ยังโทรมาจิกอยู่เหมือนเดิมนะยังน่ารำคาญอยู่เหมือนเดิมต่อมาก็คือมีคนเข้าเข้าไปเจาะไฟล์เกมแล้วก็เจอยาน ยู เอฟ โอ ที่อยู่ในการ update ใหม่บนโหมดออนไลน์นี้มันจะอยู่ในแค่บริเวณ hangar ของค่ายทหารบางคนก็อาจจะบอกว่ามันจะเป็นภารกิจใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็น ดี แอล ซี ใหม่อะไรอย่างนี้ผมเดานะว่ามันเป็นแค่ prop ในเกมโหมดพวก Anniversary ในโหมดฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยที่ Rockstar เขาเคยทำมาก่อนแบบนั้นซะมากกว่านะ ไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบจริงจังเรื่องใหญ่ถึงขั้น ดี แอล ซี update ใหญ่อะไรแบบขนาดนั้น ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก แล้วก็เดาว่ามันน่าจะ update เข้ามาในอีกไม่นานนี้ เพราะว่าถ้ามันมีไฟมารอในเกมแล้วแบบนี้นะ ก็น่าจะปล่อยออกมาให้เราเล่นในอีกไม่นาน แต่มันก็ยังสรุปอะไรไม่ได้นะ เขาแค่อาจจะ update เข้ามาเล่นๆหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ยังไม่มีใครรู้อะ Rockstar เขาชอบปล่อย Easter egg หรือว่าชอบทิ้งปริศนาเอาไว้ให้คนผู้เล่นเขาปวดหัวกันเล่นๆแบบนี้แหละ พูดถึงเรื่องปริศนานะสำหรับตึกมันก็ยังสร้างไม่เสร็จอยู่เหมือนเดิมนะ แต่เราสามารถช่วยให้มันสร้างเสร็จไวขึ้นได้ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย